ข้อที่ 7 สัมผัปปลาปะ การพูดเพ้อเจ้อ สัมผัปปลาปะคือวาจาทำให้บุคคลพูดเพ้อเจ้อคือไร้ประโยชน์จะดูยังไงว่าเป็นเพ้อเจ้อก็คือคำที่ไร้ประโยชน์คำที่ไร้สาระ สัมผัปปลาปะคืออกุศลเจตนาที่ก่อให้เกิดความพยายามทางกายและวาจาอันให้รู้สิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ การพูดเพ้อเจ้อนั้นพึงทราบว่ามีโทษน้อยเพราะมีการซ่องเสพน้อยมีโทษมากเพราะมีการซ่องเสพมากดูอย่างนี้เลย ไม่ได้วัดที่คนฟังนะเรื่องเพ้อเจ้อเนี่ยวัดที่ตัวเองแหละว่าพูดน้อยหรือพูดมาก ยิ่งพูดมากเท่าไหร่ยิ่งมีโทษมากเท่านั้น มีแต่พูดไร้สาระทั้งวันอย่างเงี้ยมันก็จะยิ่งมีโทษมาก การพูดเพ้อเจ้อนั้นมีองค์สองคือ 1. ภารตยุทธสีตหรณาทินิรัตถกถาปุเรขารตา ท่านยกมาให้ฟังสองเรื่อง เรื่องภารตยุทธก็คือเรื่อง มหาภารตะ เรื่องสีตาหรณะก็หมายถึงเรื่องรามายณะ ไทยก็เรียกว่ารามเกียรติ์น่ะจริงๆของอินเดียเขาเรียกว่ารามายณะ พวกนี้เป็น สัมผัปปลาปะของแท้เลยไม่มีสาระประโยชน์อะไรเลย ยกตัวอย่างวรรณคดีของไทยก็ได้นะเช่นเรื่องอะไรรู้ไหมวรรณคดีของไทยที่เป็นสัมผัปปลาปะขุนช้างขุนแผน ตรงตามตรงนี้เลยนะขุนช้างขุนแผนเนี่ยเป็นสัมผัปปลาปะเลยนะ แทบไม่มีสาระประโยชน์อะไรที่จะหาได้เลย ถ้าประวัติศาสตร์ไทยก็ยังมีสาระอยู่นะกรณีสัมผัปปลาปะคือเป็นเรื่องแต่งที่มันไร้สาระโดยส่วนเดียวอะ เช่นแย่งผัวแย่งเมียกันเนี่ยรบกันไร้สาระอะไรแบบเนี้ย คือเราอ่านดูเราฟังดูจะรู้มันไม่มีสาระจริงๆไม่มีแง่คิดเลยนะคือถ้าแม้แต่เป็นนิยายนะโยมถ้ามันยังมีแง่คิดมีคติอะไรอยู่เนี่ยถือว่าไม่มีสาระนะ ยังพอจะไม่จัดเป็นสัมผัปปลาปะได้พวกนิทานเวตาลเป็นต้นน่ะ เวตาลเนี่ยจะถูกจับใช่ไหม แกก็ เกลี้ยกล่อมคนจะจับบอกว่าฟังก่อนเดี๋ยวจะเล่าเรื่องให้ฟัง แกก็เล่าเรื่องไปไปมาพอนี่ก็พังเรื่องเพลินไปหน่อยหนีอีกแล้ว พอไปตามเจอก็เล่าเรื่องต่ออีก แต่ว่าในนิทานเวตาลแต่ละเรื่องเนี่ยที่แกเอามาเล่าเนี่ยนะส่วนใหญ่ก็จะมีคติสอนใจอยู่ในเรื่องนั้นๆมันเลยได้สาระประโยชน์อยู่นะเอามาดูองค์ของการพูดพระเจ้าต่อข้อแรกคือภารตยุทธสีตาหรณาทินิทัตถกถาปุเรขารตา กล่าวถึงเรื่องไร้ประโยชน์ก็คือมีเรื่อง มหาภารตะแล้วก็เรื่องรามายณะ เป็นต้น 2ตถารูปีกถากถนังการกล่าววาจาเช่นนั้น องค์ดูง่ายมาก ก็คือแค่พูดคำที่ไร้สาระนั่นแหละเป็นสัมผัปปลาปะแล้ว เป็นง่ายนะ ยิ่งถ้าบุคคลไม่มีความสำรวมทางวาจา มีปกติพูดไปเรื่อย มีโอกาสสัมผัปปลาปะได้ง่ายเลย ฉะนั้นตั้งสติให้ดีก่อนจะพูดอะไรออกไปว่าคำพูดนั้นมีประโยชน์หรือไร้ประโยชน์ คือไม่ใช่พูดเรื่องอื่นจะทำไม่ได้เลยไม่ใช่อย่างนั้นนะก็อย่างเช่นทักทายกันอย่างนี้ไงจบวจีทุจริต4แล้วก็มีมุสาวาทพูดเท็จ มีปิสุณวาจาพูดส่อเสียดมีพรุสาวาจาพูดคำหยาบแล้วก็มีสัมผัปปลาปะพูดเพ้อเจ้อ